สวัสดีค่ะพี่น้อง จากคลิปเมื่อกี้เนี่ย เฮาเข้าซิปไปแล้วเนาะ บัดนี้เฮาจะมาเข้าขอบจ้ะ เข้าขอบผ้าถุงเนาะ ก็จะสอนพี่น้องไปนำเลยว่า เข้าขอบผ้าถุงแบบง่ายๆ เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะ ง่ายๆ แบบ แล้วก็สวยงามพร้อมแหมจ้ะ ขั้นแรกเฮาก็มีผ้า อันนี้ผ้ามันสิเป็นผ้าต่อจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าผ้าถุงเขาเจ้ามันโตใส่จนว่าเกือบเบิดเลย อันนี้ก็เป็นโตที่เลาะออกมาจากผ้าถุงโตเก่าเขาเจ้า อันนี้เป็นผ้าเคมีเด้อจ้ะ ผ้าเคมี บ่ต้องเอาอันแข็งก็ได้ อันเป็นแข็งๆ ก็ได้พี่น้อง ตัดประมาณ 1 นิ้วเนาะ เฮาก็เอามาเนาใส่ผ้าก่อนเด้อจ้ะ ผ้าที่เฮาจะเฮ็ดขอบนี่ เนา ด้ายห่างเด้อพี่น้อง เพราะว่าอันนี้บ่มีกาวแหม เป็นผ้าที่บ่มีกาว เฮาก็เลยต้องเนาก่อน เนาไว้ ข้างที่เหลือ อันนี้ ผ้าที่เหลือนี่ เฮาก็จะเหลือไว้ พอเฮาเข้าขอบได้เด้อจ้ะ เฮาจะเข้าขอบจากหม่องนี้เนาะ นี่ น้องเบิ่งเด้อ เฮาก็จะเนาตัวนี้ใส่นี่ไว้ ประมาณนี้เนาะ เนาเพื่อเฮาจะได้เลาะเด้อจ้ะ เฮาบ่ได้เนาแบบว่าติดเลย เฮาเอาจักรเนาเลย กดไว้ กดไว้เด้อค่ะ กดไว้ ผ้าก็จะประหยัดจักหน่อยจ้ะ เพราะว่า เฮาเย็บให้มันติดกับผ้าเฮาที่จะใส่ไว้ ที่จะใส่ขอบเนาะจ้ะ พอเฮาเนาแล้ว เฮาก็ตัดออก เฮาก็มาเช็คเบิ่งเอวเนาะ เอวเขาเจ้ามัน 35 35 เนาะพี่น้อง ฝั่งนี้มันจะเป็นชิ้นหลัง นี่ ที่เริ่มต้นนี่มันจะเป็นอยู่ข้างหลังเด้อจ้ะ เฮาจะยื่นขอบไว้จักหน่อยเด้อพี่น้อง เฮาก็จะขีดนี่ เริ่มต้นจากนี้เด้อจ้ะ ปึ๊บ เห็นบ่ เฮาจะเว้นไว้ประมาณ ถ้าแม่นผ้าเหลือหลาย เฮาก็เว้นไว้เป็นประมาณสักนิ้วครึ่ง 2 นิ้วก็ได้ อันนี้เว้นไว้ประมาณนิ้วครึ่งเด้อจ้ะ มันเฮาก็วัดมา เอวเขาเจ้า 35 เนาะพี่น้อง 35 พี้ ตกพี้พอดีเลย เห็นบ่ ตกนี่พอดีเลย เฮาก็ใส่ไปตามนี้เลย อันนี้เฮาเนาแล้วล่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมีใช้ผ้ากาวที่เป็นผ้ากาวมีกาว กะรีดทับไปเลยจ้ะ บ่ต้องเนา อันนี้ช่างใช้อันเก่าที่เพิ่น มันเป็นผ้าถุงตัวเก่าของเพิ่น ติดมานำเพิ่น เฮาก็เลยใช้ไปเลย อันนี้เฮาจะเฮ็ดตัวรองซิปเนาะจ้ะ เฮ็ดตัวรองซิปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เย็บกลับแบบนี้ ผ้าถุงที่เพิ่นไปซื้อนำตลาดนี่แหมจ้ะ ตัวละ 200 กว่าบาทนี่แหมค่ะ เพิ่นเอามาให้เฮาแปลงเป็นผ้าถุงสำเร็จไปเลย เฮาก็แล้วแต่เด้อค่ะพี่น้อง ให้คิดราคาเพิ่นก็อยู่สิประมาณสัก 300 ก็ได้ บอกว่าเฮาเลาะนำ 300 เพิ่นหลายโตแหน่ก็ลดราคาให้เพิ่นนำซี้แหม ตามนี้ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง นี่ก่อน ใส่โตรองซิปให้เพิ่นนำ เพื่อเวลาเพิ่นใส่แล้วมันจะบ่ เวลารูดซิปแล้วหัวซิปมันจะบ่ได้โดนเนื้อเฮาแหม มันสิบ่เจ็บแหมจ้ะ ใส่ บ่เข้าใจหม่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้เด้อค่ะ นี่ เฮาใส่ตัวรองซิปแล้วเห็นบ่ เฮาก็รูดลงมา มันก็จะเป็นตัวรองซิปแบบนี้แหมพี่น้อง ใส่แค่นี้แหละ อันนี้เฮาก็จะใส่ขอบ ใส่ขอบตามที่เฮาอันนี้ไว้เนาะ ตามที่เฮาขีดไว้ นี่ เอาตัวที่เฮาขีดไว้เนี่ย ให้อยู่ตรงนี้เด้อจ้ะ ตรงเริ่มซิปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขอบเหลือขอบหาย แล้วก็ย้ำไว้ ก็ไปเลยจ้ะ เย็บริมผ้าตัวนี้เด้อจ้ะ ให้ริมๆ อย่าเหยียบผ้า ขอบตรงนี้ก็เข้าง่าย แล้วก็เช็คง่ายพร้อมพี่น้อง เช็คง่าย แล้วก็สวยงามเรียบร้อยพร้อม ใส่กดเข้าไปแบบนี้เด้อจ้ะ เฮาเจียนเรียบร้อยแล้วเนาะ ขอบผ้าถุงเฮา นี่ เห็นบ่ ได้เรียบร้อยแล้ว ได้เรียบร้อยแล้ว เฮากะมาเย็บหม่องนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่พับตัวนี้ลงเด้อ พับหัวซิปนี่ พับหัวขอบนี่ หัวขอบหม่องนี้ พับลงแบบนี้ พับลงแบบนี้เด้อจ้ะ พับให้พอดีกับตัวขอบนี่ เห็นบ่ นี่ตัวขอบนี่ แล้วก็เย็บไว้จ้ะ เฮาเฮ็ดไอ้ขอบยื่นเหลือแบบนี้ก็ดีเด้พี่น้อง เผื่อเขาเจ้าแบบว่าบ่พอดีจั่งซี้ เฮาก็จะได้ขยายให้เขาเจ้า ส่วนผ้าที่เฮาไอ้นี่ไว้ เฮาเหลือไว้เนี่ย เฮาเย็บแล้ว ตัดออก เนาะ เห็นบ่ ออกมาก็จะเป็นจั่งซี้ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จะไปเลาะตัวนี้ นี่ หม่องหัวก็แล้วแต่เด้อ บางคนก็เฮ็ดเป็นตรงเลย บางคนก็อาจจะเฮ็ดเป็นแบบหัวแบบแหลมๆ ก็แล้วแต่จ้ะ แล้วแต่ความถนัดของเฮาเด้อ แล้วแต่ความมักของเฮา อันนี้ช่างก็จะเฮ็ดเป็นหัวขอบให้เขาเจ้าจักหน่อยหนึ่ง แหลมๆ จักหน่อยหนึ่ง เป็นหัว ก็พับจ้ะ พับกลับออกมา เห็นบ่ บัดนี้เฮาก็จับตัวนี้ รีดกดเข้ามาจั่งซี้เด้อจ้ะ เอามือเฮารีดก็ได้ กดก็ได้พี่น้อง พับตัวนี้เข้าไป พับผ้าตัวนี้เข้าไปค่ะ เห็นบ่ ขอบเฮาจะออกมาเป็นแบบนี้ เข็มหมุดกัดเลยพี่น้อง เข็มหมุดกัดไว้เลย ตัวนี้เอามือพับเข้าไปเด้อ นี่เน้นเข้าไปจ้ะ แล้วนี่เฮาก็จะได้เงินใช้แล้ว แม่ใหญ่พูน ผ้าถุงแม่ใหญ่พูน เฮากัดเข็มหมุดให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ผ้าอาจจะสีดำมืดๆ จักหน่อยหนึ่ง อยากสอนแบบละเอียดละเอียดอยู่ดอกจ้ะ มีคนจับกล้องถ่ายให้นำคือจะดีอยู่ อันนี้มันถ่ายผู้เดียวแล้วก็มุมกล้องก็ มันเป็นไอ้งานกระจุกกระจิกเนาะจ้ะ มันต้องมุมกล้องมันก็เลยอาจสิบ่ละเอียด น้องอดเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ มันก็น่ะ ปั๊มมันสูงๆ มันก็งงกัน เห็นบ่ กดผ้าตัวนี้เข้าไปเด้อจ้ะ พับเข้าไปให้มันพอดีกับขอบแข็งเฮานี่ สันมันน่ะ พอดี ขอบแข็ง พับไปเรื่อยๆ เข็มหมุดกัดไปทางเดียวกันเด้อ ทางที่เฮาถนัดเด้อพี่น้อง นี่ ใกล้สิเที่ยงแล้ว กินข้าวเที่ยงกับหยังน้อ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิถนัดแบบว่าใส่ด้ายเนาเนาะ เฮาก็ง่ายๆ เลย เฮาใส่เข็มหมุด อันนี้ก็พับเข้าไปจ้ะ ตัวนี้เด้อ พับเข้าไปแบบนี้เด้อค่ะ เห็นบ่ กัดไว้ ถ้าเข้าขอบตัวสีแจ้งๆ กว่านี้ก็สิลงให้เบิ่งอีกอยู่ดอกจ้ะ ตัวนี้มันเป็นผ้ากาวสีดำเนาะ เขาเจ้ารีดผ้ากาวสีดำมาก่อน เห็ดบ้านพี่น้องออกไป มีเห็ดกินไปจ้ะ ทางร้อยเอ็ดบ่ทันได้มีเห็ดเลย มีก็นิดๆ หน่อยๆ นี่จ้ะ นี่ เฮากัดเข็มหมุดแล้วเนาะ เห็นบ่ เฮากัดเข็มหมุดแล้วแล้ว นี่ขอบมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ พี่น้องเห็นบ่ นี่ เฮาก็จะเย็บขอบเลยจ้ะ เย็บแบบนี้เด้อ แล้วแต่ผู้ใดสิกดตกร่องหรือบ่ อันนี้ช่างจะเย็บทั้งขอบเลย เริ่มจากนี้ เฮาถอดเด้อจ้ะ ถอดเข็มหมุดไปนำเด้อ มือกดไว้นำเด้อจ้ะ ถอดไปนำ ถอดเอาทีละอัน มือกดไว้นำค่ะ อันนี้สอนเข้าขอบตรงเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเฮ็ดขอบโค้งก็จะลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง สวยงามมาก เย็บแล้วก็ออนซอนฝีมือเจ้าของพี่น้อง มีความสุขหลาย กับการเฮ็ดผ้าถุงสวยๆ แม่นแท้ถ้าเห็นอันเขาเจ้าใส่แฮงดีใจค่ะ ผ้ามันเป็นผ้ามันๆ พี่น้องก็เลยดึงให้ขอบมันบ่เหลือ ให้มันเรียบสวยงาม ผู้ใดถนัดแบบนี้ก็เดินไปแบบนี้ก็ได้จ้ะ เดินไปแบบนี้เลยก็ได้ ผู้ใดบ่ถนัดก็ เฮาก็กลับผ้า เพราะว่าผ้ามันอยู่ข้างใน ผ้ามันบ่หลาย เฮาก็เดินมาจากทางนี้เลยจ้ะ เชื่ออยู่ดอกค่ะว่าถ้าผู้ใดบ่มักการเย็บผ้านี่สิเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่างานมันเป็นงานละเอียดจุกจิก นี่เด้อ มือกด แต่นี่จักมักบ่มักล่ะ ผู้เฒ่าจับจูดตั้งแต่อายุ 12 ปีจ้ะ เย็บผ้า นี่ ผ้าถุงแม่ใหญ่พูน พี่ เดี๋ยวเราจะไปรีดก็งามแล้ว แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเราก็เลาะเส้นที่เราอันนี้ไว้นี่แหมจ้ะ นี่เฮาเฮ็ดด้ายห่างไว้อยู่ เลาะบ่ยากพี่น้อง เฮาก็เลาะออก ตัวนี้ เลาะ เอาไว้ เฮาก็เลาะออก เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวเฮาก็ไปเลาะ แล้วเฮาไปรีดก็สวยงามจ้ะพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง ง่ายบ่ เข้าขอบผ้าถุงเฮา เห็นบ่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาก็จะเข้าซิปธรรมดาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาเรียนรู้ไปนำกันเนาะค่ะ แบ่งปันกันไป ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ขอบคุณค่ะ